คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุ๊งอิ๊ง แก้น้ำท่วมเชียงใหม่ โดยโพสต์ ไอ จี น้ำท่วมโลก คำนี้ไม่เกินความเป็นจริง และไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ แต่เป็นเรื่องจริงที่พลเมืองโลกกำลังประสบกันอยู่ในเวลานี้ บ้านเราเวลานี้ที่จังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดเชียงราย หนักหนาสาหัส และประจวบกับช่วงนับจากนี้ไป จะเป็นไฮซีซั่นที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและเทศต้องขึ้นไปเที่ยวในสองจังหวัดนี้เป็นช่วงทำมาค้าขึ้นของผู้ประกอบการในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว เงินจะสะพัดหมุนเวียน เชียงใหม่หนักมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว จนล่าสุดเมื่อวันที่ หก ตุลาคมวันนี้ก็ยังวิกฤต สถานการณ์น้ำท่วมได้ขยายวงกว้างออกไปทุกทิศทุกทาง ตั้งแต่เขตเทศบาลนครเชียงใหม่ ไปจนถึงพื้นที่ท้ายน้ำหลายอำเภอ และบางส่วนของจังหวัดลำพูนด้วย สถานการณ์น้ำท่วมที่เชียงใหม่คราวนี้ ถือได้ว่าเป็นมหาอุทกภัยใหญ่ของชาวเชียงใหม่ในรอบเกือบร้อยปี เพราะระดับน้ำในแม่น้ำปิงมีระดับสูงสุดถึง ห้าเมตรสามสิบเซนติเมตร เป็นสถิติสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์เท่าที่เคยมีการบันทึกไว้ ทั้งนี้จากปริมาณน้ำที่เอ่อท่วมขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง จากที่ท่วมในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้แผ่บริเวณออกไปไกลกว่า สองจุดห้า กิโลเมตร ซึ่งโซนที่เข้าท่วมคือถนนเจริญเมืองตลอดทั้งสาย ตั้งแต่สะพานนวรัตน์ไปจนถึงถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง และยังเอ่อท่วมถนนบางจุดของแยกหนองประทีป รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ รวมทั้งถนนแก้วนวรัตน์ตลอดทั้งสาย โดยขยายวงกว้างไปถึงถนนวงแหวนรอบที่สองและถนนวงแหวนรอบที่สามจุดที่ใกล้แม่น้ำปิงทำให้ละแวกถนนช้างคลานและตลาดไนท์บาซ่าจมน้ำกว่าหนึ่งเมตรและน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวต้องเร่งอพยพนักท่องเที่ยวบางส่วนให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยขณะที่โรงแรมหลายแห่งในย่านนี้ก็ยังคงเปิดให้บริการเพราะมีลูกค้าพักอาศัยอยู่ส่วนร้านค้าและร้านอาหารส่วนใหญ่ก็ต้องปิดให้บริการเช่นกันบริเวณสถานีขนส่งอาเขตจังหวัดเชียงใหม่ที่เป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางมีปัญหาน้ำท่วมสูงทำให้นักท่องเที่ยวและผู้โดยสารที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆรวมทั้งการเดินทางระหว่างอำเภอและระหว่างจังหวัดประสบปัญหาเดือดร้อนไปตามๆกันจะเดินทางไปไหนมาไหนลำบากส่วนพื้นที่การเดินทางถนนหลายสายในเขตเมืองถูกปิดแม้แต่ถนนเส้นสำคัญคือถนนมหิดลที่เป็นเส้นทางสายหลักเข้าสู่ท่าอากาศยานเชียงใหม่และตัวเมืองเชียงใหม่และอีกจุดหนึ่งบริเวณย่านชุมชนหนองหอยเขตเทศบาลนครเชียงใหม่โดยจุดนี้ทางรถไฟก็ถูกน้ำท่วมด้วยจนต้องปิดเส้นทางรถไฟเพราะกระแสน้ำไหลเชี่ยวเรียกว่าน้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่คราวนี้วิกฤตหนักกว่าน้ำท่วมเชียงใหม่ในเดือนสิงหาคมปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด สมัยรัฐบาลไทยรักไทยที่มีอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีย้อนภาพกลับไปดูน้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่ในปีนั้นได้ส่งผลให้บ้านเรือและพื้นที่เศรษฐกิจในจังหวัดเชียงใหม่ต้องจมอยู่ใต้น้ำภาคธุรกิจการค้ารวมทั้งการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่หยุดชะงักจากการประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจในครั้งนั้นมีมูลค่าสูงกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทในครั้งนั้นช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ก็คล้ายกับเหตุการณ์ครั้งนี้น้ำจากแม่น้ำปิงได้ไหลทะลักเข้าท่วมหลายพื้นที่โดยระดับน้ำสูงกว่า หนึ่ง เมตรอาทิย่านเศรษฐกิจสำคัญในตัวเมืองทั้งถนนช้างคลานที่มีไนท์บาซ่าแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนถนนเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าถนนต้นยางและถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางรถยนต์สัญจรผ่านไปมาไม่ได้อีกทั้งสถานการศึกษาหลายแห่งบริเวณถนนเจริญประเทศและถนนช้างคลานก็ต้องประกาศปิดการเรียนการสอนชั่วคราวอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะครั้งนั้นในอดีตหรือในปัจจุบันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นล้วนเป็นเพราะน้ำมือมนุษย์จากการตัดไม้ทำลายป่าจนกลายเป็นเขาหัวโล้นซึ่งในยามที่ฝนตกหนักติดต่อกันไม่มีต้นไม้ใหญ่เหลือพอที่จะป้องกันหรือช่วยชะลอน้ำได้ทำให้บริเวณน้ำสะสมที่มีต้นทางจากอำเภอเชียงดาวและอำเภอพร้าวไหลลงแม่น้ำปิงอย่างรวดเร็วโดยที่แม่น้ำปิงไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำที่มีมากได้สุดท้ายก็ต้องเอ่อท้นออกมาเมื่อคราวน้ำท่วมเชียงใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตัวนายกรัฐมนตรีคืออดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตรผู้เป็นบิดาของมาดามแพรแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันได้บินด่วนจากกรุงเทพไปจังหวัดเชียงใหม่ทันทีทันควันเพื่อดูสถานการณ์และเตรียมการรับมือเพราะนอกจากจะเป็นบ้านเกิดของตัวเองแล้วพื้นที่นี้ก็ยังเป็นพื้นที่ยึดครองของสสพรรคไทยรักไทยจะพูดว่าเป็นเมืองหลวงของพรรคไทยรักไทยและของทักษิณก็ไม่ผิดนักแต่ในพศนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรหรือคุณหนูอุ๊งอิ๊งใช้วิธีแก้วิกฤตน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยการโพสต์ข้อความลง ไอ จี อิงชิน ยี่สิบเอ็ด และ Facebook อิงชินวัตร Forever เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาว่าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเชียงใหม่ด้วยความเป็นห่วงและได้รับรายงานอย่างต่อเนื่องนะคะเบื้องต้นได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและสัตว์โดยด่วนและเกี่ยวกับปัญหาน้ำท่วมที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลให้ปางช้างหลายแห่งได้รับผลกระทบนอกจากจะมีช้างเสียชีวิตสองเชือกแล้วยังมีอีกจำนวนหนึ่งสูญหายจากกระแสน้ำที่พัดพาไปซึ่งมาดามแพรได้โพสต์ข้อความว่า สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น วันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมดิฉันได้รับแจ้งว่าขณะนี้น้ำกลับลงลำน้ำแม่แตงแล้วก่อนหน้านี้มีการลำเลียงช้างขึ้นที่สูงแต่เมื่อระดับน้ำเริ่มลดแล้วไม่มีช้างที่แช่น้ำจึงปรับแผนไม่ต้องเคลื่อนย้ายสัตว์และได้จัดเตรียมยารวมถึงให้เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ดูแลอย่างใกล้ชิดอีกข้อความหนึ่งจากมาดามแพรนายกรัฐมนตรีของไทยที่นิตยสารไทม์ของสหรัฐอเมริกาได้จัดอันดับให้เป็นหนึ่งในร้อยบุคคลผู้ทรงอิทธิพลแห่งอนาคตปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนี้เจ้าหน้าที่ได้จัดกำลังเข้าไปฟื้นฟูบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้ทุกคนกลับมาอยู่ในภาวะปกติโดยเร็วและให้ทุกหน่วยงานเฝ้าจับตาสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้สำหรับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ต้องการความช่วยเหลือติดต่อที่นี่นะคะ หนึ่งห้าหกเจ็ด ผู้นำแห่งอนาคตเข้าบริหารประเทศกันแบบนี้ครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังมีข่าวดีสำหรับคนเชียงใหม่เนื่องจากน้ำทางตอนเหนือเลยระดับสูงสุดไปแล้วขณะที่ปริมาณฝนก็ลดลงทำให้มีแนวโน้มว่าระดับน้ำจะค่อยๆลดลงอย่างต่อเนื่องอันจะส่งผลให้น้ำในแม่น้ำปิงทรงตัวและเริ่มลดลงตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมคือวันนี้เป็นต้นไปและอย่างเร็วก็วันที่ เก้า ตุลาคมนี้ระดับน้ำจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเชื่อว่าวันสองวันนี้เมื่อสถานการณ์คลี่คลายคงได้เห็นมาดามแพรไปยืนน้ำตาเล็ดด้วยความสงสารพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้เป็นแน่แท้เพราะบทบาทนี้เธอแสดงได้เก่งสมกับเป็นหลานอาปูยิ่งลักษณ์ทีเดียวเชียวรุ่งเรืองปรีชากุล